Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที พบกับ Creative Talk Conference สองพันยี่สิบห้า มหกรรมการเรียนรู้สำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเอง ห้ามพลาดที่จะได้รับทั้งมุมมองการตลาด การทำธุรกิจ ไอเดียใหม่ๆ และประสบการณ์จากคนที่ทำธุรกิจมากมาย ซื้อบัตร ซี ที ซี สองพันยี่สิบห้า ได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event กรอกโค้ด เอ็ม ที ที เอ็ม เพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ five minutes นะครับ บทความนี้น่าสนใจนะครับ วิกเตอร์มองเขียนบอกว่า how fifteen hundred people avoid chronic illness without medicine for twenty years นะฮะ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยนะครับ นักวิจัยในฟินแลนด์เขาไปติดตามชีวิตของคน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เพื่อดูว่าทำไมบางคนแข็งแรง ทำไมบางคนไม่อะไรเงี้ยนะฮะ เราก็พบสิ่งที่น่าสนใจคือมันไม่ได้เกี่ยวกับอาหารหรือว่าน้ำหนักตัวหรือการนอนหรือการออกกำลังกายโดยตรงนะฮะ โดยตรง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญหลังจากติดตามมา ยี่สิบ ปีก็คือ regular physical movement หรือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมันคือชีวิตที่มีความหมายนะครับ เขาบอกว่าคนที่ไม่เคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยวันหนึ่งจะสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ชีวิตจะเริ่มแย่หลังจากนั้นนะฮะ เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คนอาจจะไม่ได้นึกถึงมันในมุมนี้นะครับ เขาบอกว่าร่างกายเราเนี่ยถูกวิวัฒนาการมาเพื่อความพยายาม คุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อนั่งอยู่หน้าจอสี่เหลี่ยมที่เรืองแสงเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน หรือว่าทำให้ตัวเองชาไปด้วย cheap โดพามีนในรูปแบบของวิดีโอสั้นๆ และขนมที่ไม่ใช่อาหารด้วยซ้ำ คุณถูกสร้างมาเพื่อมี action เคลื่อนไหวผ่านโลกนะครับ ปั้นแต่งและถูกปั้นแต่งโดยโลกนะฮะ คน หมื่นห้าพัน คนนี้นะครับ รูปแบบชัดเจน คนเหล่านี้มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีจิตใจที่เข้มแข็ง ร่างกายก็เข้มแข็ง ในวัย เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เขาไม่ได้วิ่งมาราธอนหรือยกน้ำหนักนะครับ พวกเขาไม่ได้ทำ crossfit หรือไม่ได้ใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์อะไรใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่พวกเขาทำคือ พวกเขาเดินทุกวัน เดินเพื่อไปซื้อของ เพื่อไปหาเพื่อน เพื่อให้อาหารสัตว์ เพื่อดูแลสวน เพื่อซ่อมแซมสิ่งที่พัง พวกเขามีเหตุผลที่จะเคลื่อนไหว พวกเขาจึงทำ ผู้เขียนบอกว่าสิ่งนี้ลึกกว่าฟิตเนสอีกนะครับ มันพูดถึงชีวิตที่มุ่งเน้นไปที่ความรับผิดชอบ คุณเคลื่อนไหวเพราะมีคนพึ่งพาคุณ คุณเดินไปหาเพื่อนบ้าน เพราะมีคนพึ่งพาคุณในเชิงที่เราสร้างสัมพันธ์ด้วยกัน คุณซ่อมของเพราะคุณต้องการให้สิ่งของเหล่านั้น ช่วยให้คนในครอบครัวคุณมีความสุขมากขึ้น คุณซ่อมประตูเพราะลูกของคุณรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น คุณขุดดินเพราะคุณต้องการปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งบอกว่าการเคลื่อนไหวคือชีวิต ผู้เขียนบอกว่าเขาเห็นมาเยอะมากเลยนะครับในงานวิจัยทางคลินิกที่บอกว่าผู้ชายที่เกษียณแล้วนั่งนิ่งเนี่ยนะครับพวกเขาตอนแรกพวกเขานึกว่ากำลังพักผ่อนอยู่แต่จริงๆแล้วไม่ พวกเขานั้นใช้คำว่าเน่าเปื่อยดีกว่า โครงสร้างของเวลานั้นพังทลาย วันพวกเขาเบลอการนอนไม่สม่ำเสมอ มื้ออาหารเร่งรีบหรือข้ามไป พวกเขาไม่เจอเพื่อน พวกเขาลืมว่าวันนี้วันอะไร ไม่มีกำหนดเวลาไม่มีข้อเรียกร้อง ไม่มีอะไรดึงไปข้างหน้า ไม่นาน เขาเริ่มกังวลเกี่ยวกับทุกอย่าง งานเล็กๆ อยู่ดีก็รู้สึกท่วมท้น ความมั่นใจหายไป มีภาวะซึมเศร้าป่วยทางร่างกาย แล้วก็ตามมาด้วยการตายเร็ว ทำไม เพราะว่าโครงสร้างของชีวิตคือความหมาย เราต้องการทำอะไรสักอย่างเพื่อความหมายนะครับ และโครงสร้างของชีวิตมาจากการเคลื่อนไหวผ่านสิ่งที่ต้องทำสถานที่ที่ต้องไป บางคนเคลื่อนไหวน้อยเพราะคิดว่าต้องการพักผ่อน แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ คือความรับผิดชอบ บางสิ่งที่ต้องจัดการ บางสิ่งที่พึ่งพาพวกเขา เรานั้นประเมินว่าร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงกันต่ำเกินไป จริงๆ แล้วมันเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง มันไม่ได้แยกจากกันเลยด้วยซ้ำการรู้สึกมีประโยชน์คือการยังคงมีชีวิตชีวา การเคลื่อนไหวอย่างมีวัตถุประสงค์ คือสิ่งที่ทำให้พวกเรานั้นยังมีชีวิต คนที่ไม่มีกิจวัตร จะเริ่มสูญสลาย คุณค่าของความเป็นมนุษย์ไปนะครับ ชีวิตต้องการเป้าหมาย ต้องการหน้าที่ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งที่บอกว่า เรานั้นยังมีความหมายอยู่นะครับ การหลอกลวงความสบาย สังคมเรามองความสบายเป็นสิ่งที่ดี เป้าหมายของชีวิต เรามักถูกบอกก็คือทำงานหาเงินแล้วก็เกษียณเพื่อพักผ่อนนะครับ เพื่อเป็นอิสระเพื่อผ่อนคลายนะครับ แต่นะฮะต้องบอกว่าคนที่อายุมากขึ้น แล้วมีชีวิตที่ดีเนี่ยนะครับไม่มีโรคเรื้อรัง รักษาจิตใจที่เข้มแข็งไว้เนี่ยนะครับ ไม่เคยอยู่นิ่งนานๆนะครับ พวกเขาออกไป ทำอะไรบางอย่าง นะครับ พวกเขากวาดบ้านเอง เก็บเตียงเองทำอาหารเองเดินไปที่ร้านเอง ถือของเอง พวกเขาคุกเข่าเด็ดวัชพืช พวกเขาเต้นรำพวกเขาช่วยเหลือเพื่อนบ้าน พวกเขาเดินไปโบสถ์พวกเขาเล่นกับหลาน พวกเขาไม่เอาซอสความพยายามของการมีชีวิต ความอ่อนน้อมถ่อมตนในงานประจำวันเหล่านี้ เป็นสิ่งที่พวกเราต้องเรียนรู้อีกครั้ง พวกเรากำลังป่วยไม่ใช่เพราะขาดยา พวกเรากำลังป่วยเพราะเราเข้าใจผิดระหว่างการพักผ่อนกับรางวัล เราแลกการเคลื่อนไหวกับเครื่องจักร แท้จริงแล้วร่างกายมนุษย์ต้องการทำงานมันคือเครื่องมือชนิดหนึ่ง มันต้องถูกใช้ไม่เช่นนั้นมันจะพัง การทำงานไม่ใช่การลงโทษนะครับ การเคลื่อนไหวตัวเองมันคือ มันคือหนึ่งในฟังก์ชันที่ร่างกายออกแบบมา เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อต้องการแรงดึงไม่งั้นมันจะสลาย กระดูกต้องการ load bearing ไม่งั้นจะกรอบ หัวใจต้องการการยกระดับไม่งั้นจะอ่อนแอ จิตใจต้องการการ สัมพันธ์กันประสานกับคนอื่นนะครับไม่งั้นมันจะช้านะครับ เหล่านี้มันคือระบบคุณถูกสร้างมาเพื่อเคลื่อนไหวเพื่อผลักเพื่อแบกเพื่อยกเพื่อยืดเพื่อทรงตัวเพื่อเหงื่อออกเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านั้นร่างกายของคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณได้สร้างมาแล้วมันจะแข็งแรงมากขึ้นและจิตใจของคุณก็เช่นกันนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเอ่อเป็นนักเพาะกายคุณไม่จำเป็นจะต้องมีเทรนเนอร์ส่วนตัวคุณจะต้องเคลื่อนไหวเท่านั้นไม่ใช่สัปดาห์ละครั้งไม่ใช่วันหยุดไม่ใช่ตอนเช้า ไม่ใช่เมื่อมีเวลาแต่ทุกวันเขาบอกว่าคนที่เดินประมาณ แปดพันเก้าร้อย ต่อวันเนี่ยนะครับอย่างสม่ำเสมอมีโอกาสน้อยกว่ามากที่จะเป็นโรคเบาหวานหัวใจซึมเศร้าข้อเสื่อมหรือสมองเสื่อมแม้หลายคนเป็นแล้วและมาเดิน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันหลายคนหาย บางคนเนี่ยมีความเสี่ยงทางพฤติกรรมเช่นบางคนสูบบุหรี่แต่การเคลื่อนไหวเป็นประจำนั้นก็ยังทำให้พวกเขานั้นมีโอกาสป่วยน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวนั้นยึดเหนี่ยวจิตใจคนที่เคลื่อนไหวสม่ำเสมอไม่ใช่แค่แข็งแรงกว่าพวกเขามั่นคงกว่ากังวลน้อยกว่ามีโอกาสน้อยกว่าที่ต้องการยาซึมเศร้า นะครับรู้สึกเหงาน้อยกว่านะครับถ้าคุณเดินออกไปข้างนอกคุณจะตระหนักถึงอะไรบางอย่างสภาพแวดล้อมนะครับสภาพอากาศนะครับคุณต้องปรับตัวนะครับคุณถูกดึงสู่ปัจจุบันเข้าสู่ร่างกายของคุณออกจากหัวคุณการเคลื่อนไหวนั้นพาคุณออกจาก mental loop ของความสงสัยความกลัวต่างๆได้เขาถึงบอกว่าการบางคนไปเดินเนี่ยสามารถเดินเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้โดย เหมือนกับทำสมาธิไปด้วยนะครับการเคลื่อนไหวคือการเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็คนที่มีจุดประสงค์ในชีวิตจะไม่อยากนั่งอยู่เฉยๆนะครับจะออกไปอยากทำอะไรบางอย่างไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อคนอื่น เพื่อสังคมของเรานะฮะดังนั้นเขาบอกว่าสรุปเลยนะโอเคนะครับถ้าคุณอยากลดโอกาสการเป็นโรคการแก่แล้วเป็นโรคนู่นโรคนี้นะครับให้เริ่มเคลื่อนไหวไม่ใช่สัปดาห์นี้แต่เดี๋ยวนี้นะครับเดินให้เยอะขึ้นแทนที่จะใช้รถขึ้นบันไดให้บ่อยขึ้น นะครับถือถุงใส่ของไม่ต้องใช้รถเข็นลุกยืนทุกชั่วโมงแม้ยืนแค่นาทีเดียวนะครับทำความสะอาดบ้านอย่างละเอียดไปเยี่ยมใครสักคนแทนที่จะส่งข้อความไปขุดดินในสวนแม้จะเล็กเล่นกับลูกๆบนพื้น เล่นกับสัตว์เลี้ยงบนพื้นเต้นรำเต้นคนเดียวก็ได้กวาดทางเท้าจัดห้องใหม่นะครับกวาดใบไม้ถูพื้นด้วยมือเดินรอบๆออฟฟิศเดินรอบๆบ้านนะครับ เอาถังขยะไปทิ้งนะครับถ้าสมมติขึ้น ไม่เกินสี่ชั้นนะฮะเดินขึ้นบันไดนะครับทำอาหารที่ต้องใช้ความพยายามแบกน้ำซ่อมสิ่งที่พัง เดินขณะอ่านหรือคิดนะครับไปห้องสมุดเดินดูชั้นหนังสือช่วยเพื่อนบ้านย้ายของซักผ้าด้วยมือล้างรถด้วยมือจอดรถแบบไกลแบบตั้งใจครั้งต่อไปที่จอดรถไกลให้ดีใจเดินไปส่งจดหมายนะครับนั่งบนพื้นแล้วลุกขึ้นนะครับเดินทางไกลเสมอแล้วก็หาเหตุผลที่จะเดินทุกวัน ถ้าคุณยังหนุ่มยังสาวสร้างนิสัยแต่ตอนนี้ถ้าคุณแก่แล้วไม่เคยสายเกินไปถ้าคุณเจ็บปวดเคลื่อนไหวเบาๆแต่เคลื่อนไหวถ้าคุณเหนื่อยเคลื่อนไหวช้าๆแต่เคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวไม่ใช่ตัวเลือกมันคือหน้าที่มันเป็นรูปแบบความเคารพต่อร่างกายของคุณชีวิตของคุณและเวลาของคุณนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที